ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เมลอนที่ละออฟาร์ม ตอนนี้เลือกตัดได้แล้วนะ จะเป็นเมลอนสีเหลืองแบบนี้ กรอบๆนะ งวดนี้เนื่องจากเป็นฤดูฝน เมลอนจะมีรสชาติหวานประมาณ สิบสามจุดห้า บิตนะ ก็จะมีความกรอบแล้วก็หวานกำลังดี ไม่หวานจนเกินไปนะ ก็มาเลือกตัดได้แล้วที่ละออฟาร์ม แล้วปลูกเมลอนในโรงเรือนปิดแบบนี้ ที่เห็นต้นเขาเหี่ยวๆแบบนี้เป็นเพราะเรางดน้ำเขาอยู่นะ นี่งดน้ำมาได้ ห้าวันแล้ว ต้นเลยเหี่ยวแบบนี้ แต่เริ่มทยอยตัดได้แล้วนะ ถ้าใครสนใจ เชิญได้เลยนะที่ละออฟาร์ม ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
มีหลายๆคนเขาก็สงสัยนะว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาหวานเท่าไหร่ วันนี้เรามาลองดูกันว่าวิธีสุ่มของเราอะทำกันอย่างไร และที่สำคัญเขาวัดความหวานกันอย่างไร ก็ลองมาดูกันนะ ที่ละออฟาร์มอะเริ่มทยอยตัดได้แล้วนะ ก็จะเป็นเมลอนสีทองเนื้อในกรอบกรอบหวานหวานแบบนี้ถามว่าหวานมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเมลอนที่ละออฟาร์มฤดูฝนนี้จะหวานเท่าไหร่
ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาไปดูว่ามันจะหวานได้ประมาณเท่าไหร่ ด้วยเครื่องบริกมิเตอร์นะ ไปดูกัน
โดยปกติเราก็จะสุ่มตรวจนะ เอากลางกลางแปลงเนี่ยมาตรวจหนึ่งลูก ก็คือสายพันธุ์ละหนึ่งลูกนั่นแหละ มีสี่สายพันธุ์ก็สี่ลูกพอดี นอกจากการนับวัน หลังจากผสมเกสรแล้ว สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน เราก็มาเช็คดูนะว่าเขามีความหวานแล้วหรือยัง ก็ สี่สิบ วันเราก็เริ่มงดน้ำเขาแล้วนะ หลังจากผสมเกสรนะต้องบอกก่อน เราก็นำเมลอนมาผ่าแบบนี้และเอาตรงกลางของลูก หมายถึงช่วงกลางๆอ่ะนะ นำน้ำของเขาเนี่ยเราบีบมาใส่ตรงที่ตรวจนะ แล้วก็ส่องกับแดดแบบเนี้ย มาดูกัน ปกติฤดูฝนจะหวานประมาณ สิบสามจุดห้า บิตขึ้นไปนะ งวดเนี้ยความหวานได้ สิบห้า บิตกว่าๆแบบนี้เลย ไอ้แถบสีฟ้าๆนั่นน่ะ คือค่าความหวานน่ะนะ ก็อนุมานได้ว่าจะหวานประมาณนี้
สิบห้ากว่า ก็ถือว่าหวานแล้วนะ สุดยอด
ก็อาจจะเป็นเพราะเรางดน้ำเข้ามาหลายวันนั่นเอง เขาเลยหวานขึ้นมามากขนาดนี้นั่นแหละ ใครสนใจก็มาเลือกตัดได้เองเลยนะ ละออฟาร์ม